ครับ สวัสดีนะครับ ผมชื่อเอกนะครับ จาก Ad Manager นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ การ Remote Desktop นะครับ ไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นวิธีการ แล้วแต่คนจะเอาไปใช้นะครับ ว่าจะใช้อย่างไรนะครับ ส่วนวิธีการตั้งค่า คอมพิวเตอร์เครื่องที่เราจะรีโมทเข้าไปนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผม อันนี้นะครับคือคอมพิวเตอร์คือเครื่องที่ผมจะรีโมทเข้าไปเนาะ นะครับ ผมก็สามารถเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยนะครับปึ๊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 บ จำแบบนี้นะครับ โอ้รหัสผ่านผิดนะครับขอโทษทีนะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็จะสามารถเข้าไปทำงานได้แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์เครื่องที่2เนาะที่เราจะเข้าไปตั้งที่เราจะมาตั้งค่ากันวันนี้นะครับ ผมจะตั้งค่าผ่านหน้านี้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องย้ายวิดีโอหลายที่นะครับ ผม เริ่มขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าหากว่า ผมลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เป็น ชื่อผู้ใช้เป็น xxx 3ตัวนะฮะลองดูนะ ปึ๊บผมจะเข้าได้ไหมนะครับ นะครับ ผมก็จะเข้าไม่ได้นะครับ รหัสผ่านก็จะผิดนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ วิธีการเข้าไปตั้งค่านั้นนะครับ ผมจะตั้งค่าผ่านตัวนี้แหละนะครับ วิธีการนะครับ เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ผมก็จะต้องมาที่นี่นะครับ Windows นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่ ขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะครับ เข้ามาที่ช่อง Search ของ Windows นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า การ ตั้งค่า นะครับ การจัดการนะครับ การจัดการคอมพิวเตอร์นะครับ ผมคลิกเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้านี้เลยนะครับ โอ เคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะต้องมากดที่ตรงนี้นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่นี่นะครับ เสร็จแล้วมาที่ user นะครับ ผม ก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ทุกคนเจอกับหน้านี้นะ เจอกับหน้านี้นะครับ ผมจะ add user ที่มีชื่อว่า xxx เข้าไปเนาะเพื่อที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ผมก็สามารถกดคลิกขวาแบบนี้เลยนะครับ ในพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็กด new user นะครับ ตั้งค่า user นะครับผม x x x นะครับ username นะครับ full name เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ password นะครับ ผมก็ตั้งเป็น 112233 112233ปึ๊บ โอเค ก็จะได้อันนี้มาแล้วนะครับ หลังจากที่เรา add user ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องมีการรีเซ็ตรหัสผ่านก่อนด้วยนะครับ ต้องรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ผมก็จะรีเซ็ตเป็น111111 เป็น16ตัวนะครับ111111 16ตัวนะ ปึ๊บ ก็โอเคเท่านี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วปิดลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วมาที่ Windows ใหม่นะครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็ อันแรกเลยนะครับจัดการระบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ลงมานี่นะครับเดสก์ท็อประยะไกลนะครับ กดติ๊กเปิดนะครับสำหรับบางคนอาจจะติ๊กปิดอยู่เนาะ สำหรับเครื่องที่ยังไม่เคยตั้งค่านะครับ อาจจะติ๊กปิดอยู่เราสามารถติ๊กเปิดนะครับ ติ๊กเปิดเสร็จแล้วก็มาที่นี่นะครับ เลือกชื่อผู้ใช้ระยะไกลนะครับ ของผมมีแอดมินอยู่เห็นไหมครับ ผมก็กดเพิ่มนะครับ เพิ่มเป็น xxx นะครับ ก็จะมี xx เข้ามานะ ผมก็กดตกลงครับ กดปิดจบครับ ง่ายนะครับ ไม่ยากเนาะผมลองเข้าดูใหม่นะ ผมอาจจะใช้อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมลืมไป ผมกด A เองนะครับ วิธีการดู IP เนาะ อันนี้ผมกดบันทึกก่อนนะครับ ลองเข้าให้ดูก่อนนะครับ รหัสก็เป็น11111111ปึ๊บ เห็นไหมครับ เข้าได้นะครับ เห็นไหมเป็น user ที่ชื่อ AX นะครับ ที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันก็จะ เหมือนเป็นการโคลนนะครับ clone Windows ขึ้นมาให้เราใหม่อีกหนึ่ง user นะครับ โดยเนี่ยที่เป็น user ที่ชื่อ XXX นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวรอเขาสักครู่นะครับผม สำหรับท่านใดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับรบกวนนะครับ กดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ โอเคเขาให้เราเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็กดยอมรับ นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะสร้าง user อันใหม่มาให้เราอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะ เป็นหน้าว่างๆแบบนี้เลยนะครับ เป็น user ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ x x x เห็นไหมครับ ที่เราตั้งขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีการดู IP ว่า IP ที่เครื่องนี้เรา IP อะไรใช่ไหมครับ ผมก็จะกดแบบนี้ครับ C CMD นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้กดโอเคครับ แล้วก็วิธีการดูผมก็จะดู IP config นะครับ IP config โอเคหลังจากที่เราพิมพ์ IP config ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ IP เครื่องผมก็จะเป็นนี่นะครับ ดู นี่นะครับ IP 4นี่นะครับ ก็จะเป็น 192.168.1.116 นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ